ในบางครั้งนะครับ การใช้ฮอร์โมนอย่างเดียวนะครับ พืชก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ที่จะเอาไปสร้างดอกนะครับ สร้างผลนะครับ ก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ บีโกรว์ เพาว์เดอร์ เนี่ย ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่สิ่งที่มีความพิเศษนะครับ ในนี้เรายังมีการเสริมกรดอะมิโนจากยีสต์สกัดนะครับ สาหร่ายทะเลเข้าไปด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการเสริมด้วยแร่ชนิดหนึ่งนะครับ มีความพิเศษเลยนะครับ บริษัทเราได้จัดหามานะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งจะอยู่ในกระปุกนี้ด้วยนะครับ แร่ไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ย ก็เป็นกลุ่มแร่พิเศษนะครับ ซึ่งทำงานเมื่อได้รับการกระตุ้นจากแสงแดดนะครับ จะไปเคลือบใบเคลือบกิ่ง เคลือบก้านของต้นไม้ของเรานะครับ จะทำให้เกิดการต่อต้านแบคทีเรีย เชื้อรา แล้วก็เชื้อโรคได้เป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการกระตุ้นตาดอกนะครับ อย่างที่บอกแล้วนะครับ บีโกรว์ เพาว์เดอร์ ของเรานะครับ ใช้ทุกครั้งนะครับ ดอกจะออกมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะพืชที่ต้องการดอกอย่างเช่น ดอกดาวเรือง ดอกมะลินะครับ หรือแม้แต่ไม้ผลนะครับ ก็ต้องการออกดอกอย่าง full option นะครับ ต้องการออกดอกให้มันเต็มต้นเนี่ยนะครับ ฮอร์โมนที่ผสมอยู่ใน บีโกรว์ เพาว์เดอร์ ของเราจะมีส่วนช่วยให้ท่านได้พึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็ใช้ บีโกรว์ เพาว์เดอร์ ทุกครั้งนะครับ ร่วมกับอาหารเสริมตัวอื่นๆนะครับ